สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับลังเลอยู่นานว่าจะทำคลิปนี้ดีไหม เนื่องจากผมเองเนี่ยไม่เคยเล่นเกมของค่ายนี้มาก่อนรวมถึง Persona ด้วย เลยต้องยอมรับตรงๆครับว่าระบบคริสตัลและการต่อสู้เป็นระบบที่น่าสนใจมากๆ แต่พอคิดว่าเกมก่อนหน้าอย่าง Persona ก็น่าจะใช้ระบบนี้เหมือนกันก็เลยลังเลว่าจะทำคลิปนี้ดีไหม แต่สุดท้ายครับพอเล่นเกมนี้ไปเรื่อยๆก็ต้องยอมรับว่ามันน่าสนใจจริงๆและคิดว่าน่าจะมีคนที่เหมือนผมครับที่ไม่เคยเล่นเกมของค่ายนี้มาก่อน งั้นเราก็มาดูกันดีกว่าครับระบบคริสตัลและการต่อสู้เพียงแค่คุณรู้การต่อสู้จะง่ายขึ้น ก่อนอื่นเลยเรามาดูกันก่อนดีกว่าครับว่าคริสตัลในระบบ combat นั้นมันทำงานยังไง พอเริ่มเข้าสู่การต่อสู้ครับคริสตัลจะแสดงอยู่ด้านบน
My aim is sure. Settle this quick.
จำนวนของคริสตัลจะมีเท่ากับจำนวนของตัวละครที่พร้อมใช้งาน
Back.
ในกรณีที่เรามีตัวละครสี่ตัวครับเราก็จะมีคริสตัลสี่อัน แต่ในการต่อสู้จริงครับถ้ามีตัวละครของเราหนึ่งในสี่ตัวนั้นเกิดน็อกดาวน์แล้วก็หมดสติไปครับเมื่อถึงรอบการโจมตีของเราครับคริสตัลก็จะเหลือแค่สามอันเท่านั้น เมื่อตัวละครของเราโจมตีครับปกติแล้วคริสตัลก็จะหายไปหนึ่งอันต่อการโจมตีหนึ่งครั้ง นี่น่าจะเป็นการต่อสู้แบบระบบ turn-based ที่พวกเราต่างรู้กันดีครับ และอีกหนึ่งอย่างครับที่พวกเราน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วครับนั่นก็คือการโจมตีจุดอ่อนครับ เราสามารถกดปุ่ม แอล สอง ครับเพื่อดูจุดแข็งและจุดอ่อนของศัตรูได้ เจ้าผึ้งตัวนี้ครับมีจุดอ่อนครับถ้าโดนโจมตีโดยการแทง แน่นอนว่าถ้าเราเนี่ยโจมตีโดยใช้จุดอ่อนของศัตรูให้เป็นประโยชน์แล้วก็ศัตรูจะได้รับ damage ที่เพิ่มมากขึ้นแต่ไม่ใช่เพียงแค่นั้นครับนอกจากที่ศัตรูเนี่ยจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นแล้วคริสตัลที่แสดงจำนวนครั้งในการโจมตีของเรานั้นจากที่ควรจะหายไปเลยก็จะหายไปแค่ครึ่งลูกเท่านั้น
Let us clean up this.
การข้ามตัวละครไปตัวละครต่อไปโดยใช้ปุ่ม อาร์ หนึ่ง ครับก็เป็นการลดคริสตัลเหลือครึ่งหนึ่งเช่นกัน
A wise choice. I shall fight as the noble I am.
และรวมถึงการโจมตีที่ติด critical ถึงแม้ว่าจะไม่ได้โจมตีใส่จุดอ่อนของศัตรูก็ตามก็ทำให้คริสตัลลดลงครึ่งหนึ่ง ถึงคริสตัลจะมีขนาดเล็กลง แต่มันก็ยังทำงานเหมือนคริสตัลเต็มลูก นั่นก็คือถ้าเรามีตัวละครของเราสี่ตัว แล้วเราโจมตีใส่จุดอ่อนของศัตรูทุกครั้ง เราจะโจมตีศัตรูได้แปดครั้งในหนึ่ง turn พอฟังมาถึงตรงนี้ครับ เราจะรู้ได้ทันทีเลยว่าการโจมตีใส่จุดอ่อนของศัตรูนั้นสำคัญมากๆในเกม Metaphor และถ้าเราสามารถบิวตัวละครของเราให้สามารถตีติด critical ทุกครั้งเนี่ย ก็น่าจะทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นได้ง่ายขึ้น ถ้าเราไม่สามารถหาจุดอ่อนของศัตรูได้ แน่นอนละครับ ว่าถ้าเราสามารถโจมตีได้มากที่สุด เราก็จะสามารถล้มศัตรูได้ง่ายขึ้น เรามาดูระบบการหักคริสตัลหลังจากที่เราสั่งให้ตัวละครโจมตีกันดีกว่าครับ ถ้าเรามีคริสตัลแบบเต็มอันแล้วก็ครึ่งอัน แล้วการโจมตีครั้งต่อไปเป็นการโจมตีจุดอ่อน ระบบจะไปหักคริสตัลที่เต็มอันให้เหลือครึ่งอัน และในทางกลับกัน ในกรณีที่เรามีคริสตัลเต็มอันและคริสตัลครึ่งอันเหมือนเดิม แล้วการโจมตีครั้งต่อไปไม่ได้เป็นการโจมตีจุดอ่อน รวมถึงไม่ติด critical ด้วย คริสตัลที่ถูกหักไปจะเป็นคริสตัลครึ่งลูก ตรงนี้ต้องยอมรับครับว่าระบบสามารถจัดการกับคริสตัลได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วถ้าเราใช้คำสั่ง Team Up โดยการกดปุ่ม X เป็นการใช้ท่าโดยใช้ตัวละครสองตัวร่วมมือกันโจมตี ทำให้สามารถสร้าง damage ได้รุนแรงขึ้น แต่ก็ต้องแลกมากับคริสตัลถึงสองอัน แต่ระบบ Crystal Combat ของเกมนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะถ้าตัวละครของเราสามารถหลบการโจมตีของศัตรูได้ คริสตัลของศัตรูจะหายไปเลยฟรีๆหนึ่งอัน และด้วยระบบนี้เองครับ เราสามารถบิวตัวแท้งในทีมของเราครับ ให้เป็นตัวละครที่มีความสามารถในการหลบหลีกสูง แล้วใช้ทักษะของอัศวินครับ Knight Proclamation ครับ มันมีความสามารถในการบังคับศัตรูทุกตัวครับ ให้โจมตีใส่ผู้ร่าย skill นี้ เท่านี้ถ้าเราสามารถหลบได้รัวๆครับ เราก็สามารถจะกำจัดศัตรูได้ง่ายขึ้น นี่คือทั้งหมดของระบบ Crystal Combat หวังว่ามันจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม อยากพูดคุยหรือให้กำลังใจเชิญที่คอมเมนต์ครับ เล่นเกมให้สนุกแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ